สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ เกียรติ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  <laughs> สวัสดีครับท่านผู้มีเกียรติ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  วันนี้เราจะมานำเสนอเนอ จริงๆแล้วอันนี้ไม่ค่อยได้สอนใครทีนี้พอดีจริงไม่อยากนอกเรื่องนะ ชิป สวัสดีครับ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  ชื่ออะไรครับครับครับ
ชื่อโจ้ครับ
ครับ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 เลย
ครับครับครับ
เอาเราไม่แอคโคเลย คือพี่มาเรียนกับผมบอกว่าพี่ชอบตัวนี้ใช่ไหมหนักที่หายเลย
อืม
พี่เห็นในตัวนี้ไหม
เห็น
เห็นอะไรไรใช่
ใน YouTube เนี่ย
YouTube เรารู้สึกไงบ้าง
ดู แข็งแรงแล้วก็ มี option ให้เลือกดอกกุญแจแต่ละรุ่นนะ
อ๋อใช่ถูกต้อง อ่ะตามนั้นเอาเป็นว่าพี่ รู้จักผมมาสักพักหนึ่ง
โอ้
แล้วก็เห็นหลายที่นะ
แต่
แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็รู้สึกชอบใช่ไหม
ประทับใจ
มันชอบยังไงอ่ะรู้ใช่ไหมมันหนัก
หนักแล้ว เพราะว่ามัน ตัดเหล็กเนี่ยต้องใช้ ความแข็งแรงพอประมาณนะ
มือสั่นเลยเนี่ย
อืมหนักพอสมควร อืม
<laughs> เอาโอเคตามนั้น เอาไปทับกระดาษได้ อ่ะก็เดี๋ยวจะพูดกันแบบเร็วๆนิดนึง <coughs> อันนี้ Honda นะเราจะสอน Honda ก่อนนะ ไม่ค่อยได้พูดถึงอีกตัวนี้นานนะอันนี้ก็เรียกว่า TITAN Marker Brake Clamp นะครับ เวลาพี่ทำแจ Honda ใช่ไหมดอกหายใช่ไหมเมื่อกี้เราอยากพี่อ่านรหัสใช่ไหมพี่ผมไปที่ Honda ตรงนี้นะ Honda ตรงนี้นะ <coughs> เห็นไหมเขาเขียน Honda M คือมอไซค์นะเห็นไหม <coughs> นี่คือมอไซค์นะพี่ตั้งเครื่องตัวนี้เปรียบเหมือนเครื่องสไลด์ เมื่อวานพี่สไลด์มาแล้วนะเราจะต้องมีการ set zero ก็พี่จะต้องตั้งไปที่ศูนย์เห็นเลขศูนย์ไหม
อืม
เลขศูนย์นะเสร็จปั๊บ วันก่อนผมสอนพี่ไปแล้วว่าเบอร์ศูนย์ของกุญแจอยู่ไหนจำได้ไหมอยู่สันในจำได้ไหมอยู่สันในตรงนี้ ศูนย์ คือ บางคนเห็นเราเรียกเบอร์ศูนย์อาจจะตลก คือไม่ต้องขำอยากจะด่าจริงๆนะคือจะพูดไงดีวะ ขอโทษนะพวกมึงไม่ต้องขำเพราะว่าอะไรเพราะต่างประเทศก็ไม่เรียกเบอร์ศูนย์ต่างประเทศตรงนี้ต่างประเทศเรียกตรงนี้ว่า เดี๋ยวก่อนนับก่อนเลย A B C D E โอเคต่างประเทศตรงนี้เรียกว่า E ก็คือ A B C D อะไรก็ว่าไปนี่สวีเดนนี่เรียกว่า R B C D นะ R B C D E อะไรสักอย่างเนี่ยก็คือ E คือไทย5หรืออะไรสักอย่างเขามันเป็นของเขาเนึกออกปะฉะนั้นเราอย่าขำ บางประเทศอิตาลีเรียกตรงนี้ว่า3 ประเทศไทยไม่ใช่ผมเนี่ย บริษัท KEY WORLD เนี่ยเรียกนี้ว่าเบอร์0เพราะว่าอาจารย์ผม สอนมา70ปีเขาก็ใช้เบอร์43210ก็ไม่เห็นหนักกว่าใครเขาใช้เบอร์0ผมใช้เบอร์0เหมือนกันแต่พอต่อไปที่ถ้าเกิดพี่ใช้เครื่องอิตาลีตรงนี้จะเป็นเบอร์3ถ้าพี่ใช้เครื่องบางเครื่องอาจจะเป็นเบอร์5นะถ้าพี่ใช้เครื่องของสวีเดนตรงนี้จะเป็นเบอร์จะเป็น E คือทุกอย่างมันเป็นการตีค่าของเราเองเนาะปะฉะนั้นไม่ต้องขำอะไรที่เราไม่เหมือนใครไม่ต้องไปขำเขาไม่ต้องขำเราเนาะปะนึกออกปะ อย่างพี่เรียกพ่อแม่ว่าอะไร ป้า
เตี่ยแม่
โอ้สุดยอดมาก ใช่ คือคุณจะเรียกพ่อเรียกแม่เรียกอาเตี่ยอาม้าอาเตี๋ยวรู้จักว่าอาเตี๋ยวปะ
อ่ะเตี๋ยวก็เป็น เขามันเป็นจีน
โอเคเอาเป็นว่าผมเป็นจีนเซี่ยงไฮ้แม่ผมเป็นจีนแต้จิ๋วจีนเซี่ยงไฮ้เรียกพ่อว่าเตี่ยเตี้ย
อืม
เตี่ยเตี้ยเนี่ยแปลว่าเตี่ยนี่ไม่ใช่ภาษาเซี่ยงไฮ้นะผมเป็นจีนเซี่ยงไฮ้ ถ้าเป็น จีนแต้จิ๋วก็จะเป็น ป้าป้าหรือป้าป้าหรืออะไรสักอย่างมั้งนะ พอเดินผมสนิทกับทางแม่ทางพ่อมากกว่า ก็เป็นจีนเซี่ยงไฮ้เรียกเตี่ยเตี้ย เราจะยกมาที่ศูนย์นะครับ <coughs> ศูนย์ปุ๊บยกมาเลย นี่เห็นศูนย์ไหม เห็นเบอร์ศูนย์ไหม
อืม
เห็นศูนย์ไหม เวียนพักไม่ได้เสียก็ไม่ได้ใช้ โอ้ยมาเลยที โอเค เตี๋ยเตี้ยจะไม่ใช่อันนี้คือเบอร์ศูนย์ ระวังตรงนี้ อันนี้จะพูดถึงเฉพาะ Honda อย่างเดียวนะ เบอร์ศูนย์ เบอร์ศูนย์เห็นไหมนี่ก็เบอร์ศูนย์เหมือนกันไหม ศูนย์เหมือนกัน เห็นไหม
ตรงไหนศูนย์
นี่ไงเลขศูนย์เห็นไหมเลขศูนย์
อันนี้ศูนย์อ่ะโอเคแล้ว
อันนี้ก็คือเบอร์ศูนย์ของกุญแจนี่หรอ
ตรงนี้ โอเค
ประมาณนี้ <coughs> จริงๆเมื่อก่อนไม่ตั้งยากนี้หรอกแต่พอเราเปลี่ยนตรงนี้ปุ๊บก็ต้องมีการตั้งแบบใหม่ มันก็เลยกลายเป็นยากแต่ว่าสุดท้ายแล้วเราถ้าเราเอาอ่านเบอร์เป็นเดี๋ยวพี่จะได้เรียนสเกล พี่ดูที่ตาเปล่าปุ๊บพี่จะรู้กุญแจ รู้ทันทีว่ากุญแจนี้อ่านแล้วเบอร์อะไรเบอร์อะไรแล้วพี่สามารถที่จะเอามาใส่เครื่องนี้ได้ทันที
อืม
อย่างง่ายแต่ถ้าพี่อ่านเบอร์เป็นนะมันเป็นเครื่องสแกนสายตาเราจะเป็นเครื่องสแกนกุญแจนึกออกปะ
อืม
ถ้าภาษาเครื่องอัตโนมัติเขาเรียกว่า decode พอพี่อ่านปุ๊บพี่จดถ้าพี่จำได้ว่า1 4 2 3 1 2 ปุ๊บมาใส่กุญแจปุ๊บปุ๊บไปไขได้ทันทีเลย น่ากลัวมากพี่วิชานี้ จริงๆพี่อ่ะต่อมา พอเราเสร็จปุ๊บใช่ไหมสังเกตตรงนี้นะตรงนี้ <coughs> ตรงนี้เห็นไหมมันจะอยู่สูง ซึ่งจริงๆมันต้องอยู่ข้างใต้ตรงนี้นะเห็นไหม เห็นไหมตรงนี้
อืมฮึ
ดูนะผมกดให้ดูนะตึ๊ก อ๋อไม่กดอีก มันจะต้องอยู่ข้างใต้เข้าใจปะมันจะสอดไปข้างใต้
อ๋อ
อันนี้ถูก
ใต้ ใต้ร่องนะ
ใต้ร่องเขาเรียกว่าชนสันใน
อ่า
อันนี้คือเป็นข้อดีของมัน เพราะว่ามันสามารถตัดพร้อมกันได้ทีสองดอกพี่เคยเห็นผมในYouTube ใช่ปะ
อืม
ตัดปุ๊บปั๊บปุ๊บนั่นเดี๋ยวพี่จะได้ทำงานมั่งแต่พี่จะทำผิดปุ๊บคือทิ้งดอกนั่นที อย่าว่าอย่างนี้เลยเมื่อวานก่อนทำไป5ดอก เสียหมดเลย <laughs> เพราะเราเผลอไง
อืม
เราถ่ายคลิปไปแล้วเราก็แบบไม่ได้โฟกัสนึกออกปะเราเผลอตัดเสียดอก5ดอกก็จะบอกว่าการที่คุณเห็นวิดีโอนี่นะบางทีคนที่เขาถ่ายก็อาจจะเสีย5ดอก10ดอกก็ได้นึกออกปะ แล้ววิดีโอนี้จะไม่ตัดต่อนะ กดเข้าไปนะ หรือแม้กระดกนี้จุ๊บนี่นะกระดกปะ ดูใหม่ กระดกปุ๊บ ใหม่กระดกปุ๊บนี่ไงได้ไหมเห็นไหมนี่ปุ๊บกระดกนี่นะออกไปอันนี้คือเสร็จแล้วนะถูกต้อง ล็อกละ
เส้นสูง
อันนี้คือเส้นรถมาและอันนี้คือสามารถยกได้คุณไม่ชอบคุณก็ยกองศา ยกไปยกมา ออกมา
อ๋อ
แล้วจริงๆมันมีท่ามันเนี่ยท่ามันคือท่านี้ จับอย่างนี้ คือผมคนที่ขี้เกียจอย่างได้ไหม ขี้เกียจ แน่นเลย ก็คือจับตรงนี้ก็ยกหมุน คนที่ขี้เกียจอ่ะมักจะทำอะไรที่ออกแบบเครื่องมือทำได้มือเดียว ผมเป็นคนที่ขี้เกียจไม่เอาแล้วเลยผมเป็นคนที่ขี้เกียจเครื่องมือที่ผมทำออกแบบจะทำได้แค่มือเดียวส่วนใหญ่นะ อ่ะตามนี้นะ จะทำให้ดูอีกทีหนึ่งสำหรับคนที่ขี้เกียจ <coughs> อ่ะต่อ อันนี้คือเซตเสร็จเรียบร้อยนะ
อืม
เดี๋ยวตรงนั้นพี่จะให้พี่ดูทีหนึ่งเดี๋ยวให้พี่ทำเอง ที่หนึ่งไปเลยครับ
ก็คือไก่ อืม
เอาตัวแรกพี่เอาแม่แรก เอาอันนี้เหรอไปลายมือสวยอย่างเลย <laughs> โอเค อันนี้คืออันแรกนะ เราจะตัดตามนี้เนาะ
ใช่
เดี๋ยวผมจะตัดให้พี่แล้วเดี๋ยวพี่ทำเองนะ หรือพี่ทำเองไหม
สักดอกก่อน
หมายถึงผมมาเหรอ
ใช่
ใช่ผมตัดหลายดอกเลย โอเคนี่คือ marker นะ marker plate รหัสที่8 M มอไซ R L ซ้ายขวานะ
ก็คือ
เราจะวางนี้นะ พี่กลับไปดูออนไลน์ได้นะอันบางทีอาจจะมีสาระมากการที่พูดสอนสดๆอย่างนี้
อืม
วางนี้นะ จับวางนี้นะเฮ้ยมีบางคนไม่เสียบตรงนี้ด้วยเฮ้ยจะไม่เสียบไม่เข้าไม่เสียบไม่เข้าขำว่ะต้องเสียบตรงนี้เว้ย
อ๋อ
อันนี้คนเสียบไม่เข้าพี่ขำดี
ก็คือได้ทั้งซ้ายทั้งขวา
ใช่ ลูกศิษย์บอกว่าผมอัดใน YouTube กับสอนสด ไม่เหมือนกัน เขาบอกว่าอันนี้ใน YouTube ฟังนี่นะแต่ผมเป็นคนสองบุคลิก อาจจะ YouTube ผมจะกวนตีนใช่ไหมพี่ใช่ป่ะสอนสดๆผมจะพูดกับพี่น่ารัก
อืม อืม
ถ้าอ่านใน YouTube ผมชอบสบถแล้วก็ชอบกันแนะกันแหนมันเป็นนิสัยส่วนตัวว่าจะเลิกว่าจะไปทำกับบอกก็ไม่เวลาไป ชอบกันแนะกันแหนไงไม่เป็นไรนิสัยไม่ดีนะ ลูกศิษย์บอกว่าสอนสดดีกว่าเราจะตัดกุญแจละที่หนึ่งไปเลยครับ
ก็คือ
เดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้ว่า M เขียนตรงนี้ว่า Z เขียนสิ ตัว เขียนปากกาอยู่ไหนปากกา
M
M <coughs> M มาจากคำว่า marker plate Z มาจากคำว่า zero plate โอเคนะ marker plate เบอร์หนึ่ง นะ marker plate เบอร์หนึ่ง เราก็เลือกไปที่ marker plate เบอร์หนึ่ง
อืม
หนึ่งละ นึก รหัส zero plate zero plate เบอร์อะไร
เบอร์สี่
zero plate ก็คือตรงนี้อันนี้ก็เรียกว่า zero plate เราต้องตั้งชื่อมันดูอินเตอร์หน่อย ลูกศิษย์ก็เรียกว่าไอ้กลมๆอ่ะ ILL อ่ะ เราไปที่เบอร์สี่ดูนะที่เบอร์สี่ ง่ายๆถ้าเป็นเบอร์สี่ ไม่ต้องตัดฟันกุญแจเบอร์สี่คือเป็นฟันที่ไม่ต้องมีครับไม่ต้องตัดฟันกุญแจนึกออกปะ
อืม
คืออาจารย์เขาสอนตรงนี้มาเขาใช้มา70 ปีนะทีนี้สมัยใหม่มันก็เรียกเบอร์สี่เรียกเป็นเบอร์หนึ่งมั้งผมก็ไม่อยากจะคือถ้าผมเรียกเป็นเบอร์หนึ่งตามเขาเนี่ยก็เท่ากับว่าผม ไม่ได้เวอร์นะผมลบคำสั่งสอนของอาจารย์
อืม
ผมก็คิดว่าผมจะใช้4 3 2 1มันก็ไม่หนักหัวใครเราแค่เรียนรู้กันใหม่นึกออกปะเข้าใจปะเหมือนหนังสือสมัยนี้เห็นไหมเห็นโรงเรียนไหมกกก็ไม่อ่านว่ากก R อกอะไรที่อะไรก็ไม่รู้คือเราไม่อยากจะหัวเราะนะแต่เราอ่านแล้วเราไม่ get นึกออกปะฉะนั้นอะไรที่อย่างที่บอกอะไรที่เราไม่เหมือนใครเขาไม่เหมือนเราก็ไม่ต้องไปว่าเขานึกออกปะผมก็เลยไม่อยากจะลบคำสั่งสอนของอาจารย์ก็เลยใช้คำว่า4 3 2 1 0เหมือนเดิม อันนี้คือที่มา <coughs> ผมรักอาจารย์มากถ้าตายผมจะบวชให้ บวชให้แล้ว ตายก็บวชให้เลย เราเป็นเบอร์สี่ปุ๊บดูนะเบอร์สี่ยกขึ้นมา ยก ใส่เข้าไป แล้วก็ชนหลัง ไอเนี้ย ไอตรงเนี้ยดำๆเนี่ยฝรั่งเรียกว่า back step back step อีกครั้งนะฮะ back step <laughs> ฝรั่งเรียก back step ผมไม่เรียกเองทำไมมึงไม่เรียกใกล้มันดำๆวะนึกออกปะเนี่ยตัวชนหลัง back step สังเกตดีนะดูนะพอเราชนหลังมาปุ๊บ มันก็คือไม่ต้องตัดฟันเห็นไหม
อืม
แต่บางคนผมไปสอนบางคนเนี่ย เสีย5 ดอก4 ดอกเพราะอะไรวะคือให้แค่คุณเข้าไปปุ๊บแล้วคุณถอยหลังอ่ะคุณไม่ทำไงคุณกลับดัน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 ก็กลายเป็นเบอร์0 0 0 0 0นึกออกป่ะผิดนะมันต้องเข้าไปเสร็จปุ๊บถอยหลัง
อืม
ชน back step
อืม
แล้วคุณก็ไม่ต้องตัดฟันหรือพูดง่ายๆคือเบอร์4ไม่ต้องตัดฟันต่อมาครับ marker plate เบอร์อะไรครับ
เบอร์สองก็
เบอร์2ต่อไป marker plate marker plate เบอร์2เบอร์2นะ zero plate เบอร์อะไรครับ
Zero แปดก็เบอร์สอง
zero plate เบอร์2 ทำอย่างนี้นะพี่นะ แล้วเหมือนเดิมพี่ตั้งครั้งเดียวเหมือนเครื่องสไลด์ได้ไหมตั้งครั้งเดียวเราจะไม่ยุ่งกับมันจนกว่าเราจะตัดเสร็จนึกออกปะเข้าใจไหมนะฮะ <coughs> ต่อมา เราเข้าเหมือนเดิมครับยกขึ้นมาครับ ใส่เข้าไปปุ๊บถอยหลัง ชน back step ชนปลายด้วยนะ ชนตรงนี้นะ
อืม
ชนปลาย เนี่ยแล้วก็พี่กดได้เลย เห็นไหม กดตรงนี้ กดไปนะ เบ่งพลังนิดนึงกดลงกดปุ๊บ นี่เรียบร้อยออกเป็นดอกกุญแจ งดงามตามท้องเรื่องนะ ต่อมาครับ marker plate เบอร์อะไรครับ
เบอร์3
marker plate เบอร์3
Zero plate เบอร์0
zero plate เบอร์0เดี๋ยวผมจะให้พี่ทำเองนะทั้งหมดเลย <coughs> เหมือนเดิมฮะชนปลายชน marker plate เข้าไปเสร็จปุ๊บชน back step ชนตรงนี้นะชนตรงนี้นะ back step นะ อย่าเผลอครับ กดลงไป เห็นนะกดลงไปปุ๊บ นี่ เสร็จเรียบร้อย เบอร์0นะครับต่อมานะ เคี่ยวที่4ใช่ไหม เคี่ยวที่4เบอร์เลยครับ
เบอร์2
ผมให้พี่ขยับเองก่อนเอา marker plate เบอร์4เอาทำมั่ง
เบอร์
marker plate พี่
อ๋อ
marker plate เบอร์4
Marker plate เบอร์4นี่
โอเค marker plate เบอร์4แล้ว
zero plate เบอร์2
zero plate เบอร์2อ่ะเข้าไปครับ เอาดอกแจครับ
ใช่
ยกครับ สอดเข้าไป ถูกต้อง ใช่เลยนั่นเลยอย่างนั้นเลยแล้วก็ถอยหลังชน back step ถอยหลัง เยี่ยมสุดยอด เสร็จเรียบร้อยยังชน back step นะกดลงเลยครับ สุดยอด ทำต่อครับต่อมา marker plate เบอร์5 marker plate เบอร์5
Marker plate เบอร์5เบอร์5 zero plate เบอร์2เหมือนเดิม
เดี๋ยว zero plate จัดเสร็จยัง
เบอร์2
อ๋อโอเค2นะ
เบอร์เดิม
เดี๋ยว เบอร์อะไรเอ่ยเบอร์2ป่ะ
เบอร์สอง
เดี๋ยวดูก่อน อ่ะตัดเลยครับ เยี่ยมสุดยอด ต่อมา marker plate เบอร์อะไรฮะ
เบอร์หก เบอร์หก zero plate เบอร์ศูนย์
เดี๋ยว ตัวอะไรเอ่ย marker plate เบอร์6
เบอร์หก
zero plate เบอร์
เบอร์ศูนย์
0เหรอ
อืม
โอเค ตัดเลยครับ
แล้วก็ marker plate เบอร์เจ็ด zero plate เบอร์สอง
อันนี้เบอร์อะไรนะ marker plate
marker plate เบอร์เจ็ด
zero plate เบอร์
เบอร์สอง
แป๊บนึงนะ ตีตายเลยที่เสียงเมื่อกี้ไหมได้เสียงมันดังแต๊กเห็นไหมคือเวลาพี่ จะตัดกุญแจพี่ต้องดูสเกลของกุญแจเป็นด้วย
อืม
ใช่ป่ะพี่ต้องอ่านเบอร์ให้เป็น คือพี่ตั้งนี้ถูกแล้วแต่ถ้าเกิดพี่แบบสมมติเฉยๆนะถ้าพี่เข้าผิดเนี่ยแล้วผมดูด้วยตาเปล่าผมรู้ว่าไอ้สเกลอันนี้มันไม่ใช่เนี่ยนึกออกป่ะพี่ตัดใช้ไม่ได้นึกออกป่ะ
อืม อืม
เมื่อกี้พี่ลืมถอยเห็นไหมเห็นป่ะเมื่อกี้ได้ดังแต๊กใช่ไหมจำได้ป่ะอ่ะเข้าใหม่ เดี๋ยวพอพี่แบบรวยๆพี่ซื้อเครื่อง automatic ก็แล้วแต่นะอันนี้เอานี้ก่อนนะ <laughs> มันใช้เครื่อง automatic นะจริงเครื่อง automatic ดีนะ แต่ว่า
อืม
ถูกต้องถูกต้องนั่นแหละใช่แล้ว
อืมถ้ามันจะแน่นเลยเนาะ
ใช่ บางคันไม่ใช่บางคันมันง่ายกว่านี้อันนี้มัน Honda มันจะยากอย่างกดลงเลยครับ โอเคไหม
แล้วก็เบอร์8 marker plate เบอร์8แล้วก็เบอร์0
เคสที่8ใช่ป่ะ
อืม
เคสที่8 zero plate เบอร์เลยครับ
Zero plate เบอร์0
โอเค zero plate เบอร์0
แน่นแล้วมั้ง
แน่นแล้วแน่นแล้วมันต้องจับกันด้วย
เพื่อความไม่ประมาท
กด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 
อืม
สุดยอดไหม สุดยอดนะ ภูมิใจอ่ะ
อย่างนี้ก็ขายได้แล้วเนี่ย
ขายได้แล้วครับขายได้แล้วแต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งใจเย็นเอ้ยอย่าเพิ่ง มันขายได้อยู่แล้วไม่ต้องกลัว เดี๋ยวเราจะ อันนี้ผมตัดเสียนะ ผมจะให้พี่ไปลองขายแล้วล่ะ ขายได้แล้วล่ะไม่ต้องกลัวอ่ะลองดูแล้วกัน อันนี้คือแค่เอาเดิร์ฟนะจริงแล้วพี่ต้องทำเยอะมาก2 วันนี้พี่ต้องทำประมาณถ้าเอาตามแบบถ้าแบบตาม ปกติคนทั่วไปที่ทำได้นะพี่ต้องทำประมาณอย่างน้อยๆประมาณ8 ถึง 12 คัน8 ถึง 12 คัน เยอะมากบางคน3 วัน20 คัน แต่บางคนแบบพอทำได้มามันแล้วแต่ ตาเปิดอันนี้ออกปะเดี๋ยวพี่ทำจะลดด้วยโตโยต้าแล้วก็ว่าไปนะ นี่ตรงนิสสันนะมาด้าด้วย อ่ะโอเคเสร็จเรียบร้อยละ อ่ะ ตื่นเต้นไหมเนี่ย
ตื่นเต้นดิ
ตื่นเต้นดิ อีกครั้งหนึ่งพี่ ตื่น
กระดอกเนี่ยเหรอ
ตรงนี้เดี๋ยวพี่ทำเองเดี๋ยวผมจะไม่ยุ่งกับพี่ละที่กี่โมงเนี่ย โอเคพี่เวลาทำทืน คืออันนี้คือพี่เห็นความ Amazing มันใช่ไหม
อืม
บางคนก็เรียกเหมือนกับว่าบางคนนะช่างจากต่างประเทศเขาเรียกว่าเหมือนกับมันเป็นโปรแกรมอ่ะ มันก็พูดเวอร์ไปนะก็เสียบไปชนไปตันชนนู่นชนนี้ออกมาเป็นดอกกุญแจนึกออกปะ
อืม
อ่ะโอเค
แบบนี้ไม่เป็นไร
อ๋อไม่เป็นไรครับทำอีกครั้งเนี่ย ขอบคุณมากนะครับอย่าลืมนะฮะ สโลแกนเราว่าไงฮะชอบกดไลค์
ใช่กดแชร์อยากให้ใช้
ที่อยากช่างกุญแจ
กดกระดิ่งและติดตาม
กดกระดิ่งแจ้งเตือนโอ้ยสุดยอดว่า